ขอกราบสวัสดีชาวโซเชียลที่น่ารักทุกคนครับ รัฐบาล กสทช.และค่ายมือถือ 5 ค่าย ออกมาตรการช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับประชาชนผู้ใช้บริการโทรศัพท์มือถือในช่วงสถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ในโครงการโทรมือถือฟรี100 นาทีทุกเครือข่าย ประชาชนสามารถกดรับสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 15 พฤษภาคม 2563 โดยกดดอกจัน 170 ดอกจัน ตามด้วยหมายเลขบัตรประชาชน 13 หลัก จากนั้นกดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออก ภายหลังได้รับ SMS ยืนยันจะสามารถเริ่มใช้งานได้ทันที โดยมีระยะเวลาการใช้งาน 45 วันครับ เงื่อนไขผู้ได้รับสิทธิ์ สิทธินี้สำหรับประชาชนคนไทยทุกคนนะครับ 1 หมายเลขต่อ 1 ค่ายมือถือต่อ 1 สิทธิ์ นิติบุคคลไม่สามารถรับสิทธิ์ได้นะครับ มีข้ออะไรสงสัยฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปครับ และฝากกด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ